ตำรวจนำเราอยู่หนึ่งเก้าเสมอ
อันนั้นรู้
เรียบร้อยเหงา
อย่าไปบัมใหญ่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 บัมรอรอไปขับวนวนวนหาไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถ้ามันไม่เจอก็ต้องตามมันอ่ะค่อยๆไป
โจพลลูกอีกแล้ว แต่ลูกเดิมนะ
มันจะไม่เจอให้มันตลอดก็ให้มันรู้ไปดิ
รอครับ
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมขึ้นไปหน่อยครับ
เชี่ย
ขึ้นไปเลยครับไม่เป็นไร
เว้ย พ่อมึงอะ เออสวยเฮียตีเอาไปเลย ขึ้นรถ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 
เรียบร้อย
มากครับ
ไปก่อนขึ้นรถตำรวจเลย
ไอ้จิ๊บเลย
ไม่ปิด ไม่ปิด อ๋อ
ทำไมขโมยตำรวจตำรวจได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปทำงานเลยเอาไปเลยเอาไปช่วยเพื่อนเลย
โอเคครับ
จิ๊บเลยป้ายวะพี่ส่งชีวิตให้
บอกให้เลยว่า ไม่ใช่ตำรวจที่ต้องการ
เออให้แม่เอาไปเลยให้เด็กคนนั้นเอาไปเลย
ไม่ได้ล็อกรถนะ
โอเค เฮ้ยมาเลย
คณะมีมีมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย set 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 set
ลงลงลงผมหน่อยลงผมหน่อย
set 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 set
ปูนห้าสิบสองปูนปูนเจ็ดสิบสองถุง
ยังพวกเราเข้ามาหมด
ฮะเท่าไหร่นะ
เจ็ด
ดึงขึ้นมา
สิบสอง
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ntr ntr เข้าเข้าหมดเก็บรถเก็บเก็บรถเก็บรถเก็บรถ
เก็บเก็บใส่รถเก็บใส่รถแล้วระเบิดรถทิ้งไปเลยเก็บใส่รถระเบิดรถทิ้งไปเลย เกียร์อย่าเพิ่งเกียร์ เกียร์เกียร์เกียร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกียร์เอ่อเดี๋ยวเอาของ
ไม่เปลี่ยนโต
เอาของเก็บใส่รถแล้วระเบิดรถทิ้งเขาคนรถรถพังไม่ได้
กูใครไม่มีบอกใครไม่มีบอกมาที่กู
เกียร์เกียร์เกียร์ เกียร์เราก่อนเกียร์ลงมาปูนก่อนลงมาปูนแล้วค่อยระเบิดรถทิ้งก่อนเกียร์มาปูนเก็บใส่รถเกียร์ก่อนรถว่างปะ
รถว่างพี่
เออเอาเอามาปูนมาปูน
คันนั้นมันไม่ใช่รถเกียร์คันนี้รถเกียร์
นี่คันขาวนี่
เออ
ขาวนี่
งั้นมึงต้องระเบิดรถมึงทิ้งไม่ได้เก็บปูนไงมันจะค้นค้นรถมึงไม่ได้
โอ้โหงั้นต้องเซตใหม่อ่ะพี่เอาไว้
ไม่เป็นไรกันรถใครก็ได้รถใครก็ได้เออรถซันก็ได้
ซันมาดิ
ซันเก็บเลย
คันขาวรถใครคันขาวอ่ะ
บอกให้ซันมาเก็บ
เออตามมานี่หน่อยตามตามตามมานี่หน่อยมาเก็บปูนกับเงินแดงหน่อย
ซันเก็บปูนหน่อยซันเก็บปูนได้หน่อยซัน
เฮ้ยเหลือเหลือใครวะเหลือหลงเหลือหลงล้อมนึงเหลือหลง
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงรถ
เหลือหลงคนนึงเหลือหลงอีกคนนึง
กูรู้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 บิลลี่
แม่งไม่เหลือที่อะไรให้กูเลย
สองห้าใช่ปะ
บิลลี่รอรอ
ใช่พี่
บิลลี่บิลลี่ขึ้นรถไว้ ต้องเอาพี่หลงเดี๋ยวเราต้องถอยให้พี่หลงเข้า
ถอยหลงหน่อยถอยหลงก่อนถอยหลงก่อนหลง
บิลลี่
หลงหลงอยู่ไหนวะ ฮัลโหล เสียงมาถึงยังวะ
หลง
ไอ้หลงเสียงกูเดินทางถึงยังวะ
สมบัติอ่ะผมพูดเลย
ไอ้หลง เสียงมาถึงยังวะไอ้หลงเสียงกูเดินทาง
บิลลี่บิลลี่เข้าไปข้างใน
หมูวะ
นี่นี่พี่
ข้าวหมู
สี่สิบไม่ใช่สี่สองใช่ปะ
มันเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
มันสี่สิบบวกหนึ่งใช่ปะ
ใช่นะ เอ้ยสรุปเข้าตู้มันสี่สิบนาทีไม่มีบวกแล้วนี่ใช่ไหมไม่มีบวกปะ
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีบวกหนึ่งนาที
กดเลยเผื่อมันกดเลยอยู่ดีอะไม่ต้องไปคิดบวกหรอก
ไม่ไม่ไม่ยังไงพี่พี่เผื่อเวลาก่อนอยู่แล้วพี่เผื่อเวลาก่อนอยู่แล้ว
อ่าพี่เผื่อ
มันกดอยู่แล้วมันกดเกิดแน่
โอเค
สามห้าก็ได้เหลือๆอยู่แล้ว
ไม่เสียว่าอยู่แล้ว
พี่เฉินเรียบร้อยดันสองคันตำรวจวิทางชนกระเด็น
คนดูบวกให้ผมไปดิบวกให้ผมเอาสามสิบนาทีพอสามสิบนาทีบวกให้ผมหน่อยบวกมาให้ผมหน่อยสามสิบนาที บวกให้ผมหน่อย สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์นะเวลาเริ่มต้น สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บวกสามสิบนาทีเมื่อไหร่ผมปั๊มขึ้นมาทันทีเลย
สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์คืออะไรวะ
สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์คือเวลาที่เราแทงเขาบวกอีกสามสิบนาทีแล้วเราค่อยปั๊มเขาขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์คือเวลาแทงคือเวลาแทง
คาตีคาตี
เดี๋ยวผมปั๊มเองนะเอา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  เอ ดีของผมปั๊มก่อนแล้วเดี๋ยวทุกคนค่อยๆปั๊มทีละอันว่าไง
ลงไปเอาข้าวแป๊บนึงนะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
แต่แม่งเสียดายนะว่าแม่งไม่ใช่คนนั้น นับเคาะเลยมึง
ถ้าให้พี่เดานะ
แถมของเยอะ
ถ้าให้พี่เดานะก่อนรีประเทศพวกมึงเตรียมไปเซ็ตไปเตรียมเอารถมาเลย เดี๋ยวพี่อยู่นี่เอง ก่อนรีประเทศ
เขาคงไม่รีพี่เขาคงไม่รีหรอกถ้าเป็นแบบเนี้ย
เขาไม่รีอยู่แล้ว
โอเค งั้นเขาก็ไม่ได้เรียนเช้าอ่ะจนกว่ามันจะมาช่วยอ่ะ
เฮ้ยเราไม่ต้องรีดิเราขอได้ story ต่อเนื่องอะเฮ้ย
ใช่
เขายังเคยขอเราเลยเหรอ
มันต้องรีนี่ใช่ปะ
อ้าวได้เขาเขาเคยขอพวกมึงเหรอเขาเคยขอพวกมึงเหรอ
ขอเรื่องไอ้ตู้ไงรอบนี้
ทำไมอ่ะตามกูไม่รู้เรื่องเล่าให้ฟังหน่อยดิทำไม ทำไมอ่ะขออะไร
มันมันมันรีตามเวลาป่ะหรอไปดูก็ดิ
ทำไมหมดรอปากไป
แล้วอ่ะข้างในนี้มันปลาสโมกอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งบททีเดียว
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยลงเลยลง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 
มันเดินแรงมันเดินแรงมันเปรี้ยวมาเลยมันเปรี้ยว
เฮ้ยกูต้องกินนะเว้ยต้องกินต้องช่วยต้องกินต้องช่วย
กินยากินยา
ลงลง
มันเดินแรงมันเดินแรงมันเปรี้ยวมาเลยมันเปรี้ยว
เฮ้ยกูต้องกินนะเว้ยต้องกินต้องช่วยต้องกินต้องช่วย
กินยากินยา
เพื่อน
กินเข้าเลยกินสู้กินสู้สู้สู้
เวลาอย่างเดียว
ลงมาลงมาลงมา
เวลาอย่างเดียวเวลาเดียว
เดินแรงด้วย
เล่นเวลาเล่นเวลาสู้ได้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 
เวลาเดียว
สู้ได้เดี๋ยวเวลาสู้ได้เดี๋ยวเวลาสู้ได้ใคร
มีคนเดียวข้างบนคนหนึ่งนะ
มีคนโดนทุบมีคนโดนทุบ
เอาไงเอาไง
ไม่ไม่ต้องวัดใจแล้วต้องอยู่อย่างนี้แล้ว
เวลาเดียวพอเวลาเดียวพอ
กูอยากแหวกไปแจกตำรวจชิบหายเลย
ห้านาทีใจเย็นห้านาทีห้านาทีไหวไหว
รอรอ
ห้าทีเล่นได้ห้าทีเล่นได้มึงเชื่อดิ
อยู่ไหนอ่ะ ไอ้บุญเรียนโดนเหรอน้อง
โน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 ครับพี่ชายโนโนโนนะ
นับนับคนให้โนโตครับคนก่อนอยู่ครบเปล่าโนโตครบเปล่า
ไม่ไอ้ตู้ไอ้ตู้อ่ะ
เราหายหนึ่งเราหายหนึ่งเราหายหนึ่ง
เราใครหาย
จามาแล้วพี่จามาแล้ว
สี่ห้าหก
ใครหายครบเนี่ย
เรามีเก้าเลย
เกียร์กูอ่ะ
พี่เกียร์เรียบร้อย
เรียบร้อยเกียร์
ไปเกียร์ไปด่านหน้าไปเกียร์มันอยู่หน้า
เกียร์ด่านแรกเกียร์ด่านหน้า
ไฟเอ้ย
จังหวะวิ่งฝ่าไปพอดี
ไหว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 เราโก้อยู่แล้วเราโก้อยู่แล้ว
ต้องสู้ต้องสู้ล่างสู้ล่างเออยืนไหม
กระบี่อยากเว้ย
แต่เมื่อกี้เขาเข้ามาคนเดียวโคตรน่าซัดเลย
เออ
ไม่เว้ยมัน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 ไม่คนเดียวเว้ยไม่คนเดียวเมื่อกี้พี่ดูแล้วมันไม่คนเดียวเว้ย
ไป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 มาแล้ว
เดี๋ยวทำตลกหลังเปล่า
หัว
ได้นะ
นะบอกเลยลูกซองนะ
เรือทำตลบหลังได้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม
ให้พี่พี่ให้ real time ดูไว้หน่อยดิว่ามันไปไหนอะมันไปมันออกประเทศต่อหรือว่ามันกลับสอนอก่อน
เฮ้ยเขารอเขาจะเอาเขาจะเอาเขาจะเอา
เขาจะ
ฮาดูกูดขี้ฮาดูกูดคาคากูดิกูดิคาคา
บอกนะ ประเทศรีหมดนะสอนอเนี้ยหมดนะ
คิดว่าที่กว้างเอาไม้เบสมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาได้เอาได้สาด
เสียงกันด้วยเฮ้ยฟังหน่อยดิเฮ้ยเขาบอกอย่างงี้ฟังหน่อยดิเฮ้ยไม่ฟังเพื่อนเลยโอ้
เฮ้ยฟังไอ้เด็กลูกซองอ่ะลูกซองฟังหน่อยปาสะโพกใส่เพื่อนกันเลยสะโพกอ่ะปาใส่ตำรวจที่ยืนอยู่เห็นไหมตำรวจที่ยืนอยู่อ่ะปาเลยปาดเข้าไป
มันเงียบไปแล้วอะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครูครูอย่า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 ไปเล้ามันอย่าไปเล้ามันขอขอแรก
พักคลังพักคลีคิวจิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาดิสะโพกอ่ะปาเลยปาใส่ตรงตำรวจที่ยืนอ่ะ
มามามาเข้ามาเข้ามา
จะเฮ้ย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 
ติดสะโพกลงเข้ามาลงเข้ามาติดสะโพกลงเข้ามาลงเข้ามา
อยากให้มันบีบอยากให้มันบีบ
อย่าให้มันบีบอย่าให้มันบีบ
วันตัน
ข้อนี้สู้ตาย
เราเล่นหนีเลย
ข้อนี้สู้ตายข้อนี้สู้ตาย
มาดิมาดิ
อย่าชนนะ
พวกกับสอนอเอาบุญกับสอนอ
ปล่อยมันปล่อยมันข้อนี้สู้ตายปล่อยมันบินระวังโดนกินขา
โดนไปหน่อยนึง
ใช่ปะเดี๋ยวมันโลแบ็กดิ
หน่อยเดียว
กูเรียกกูเรียกเร็วไทม์มาละ
สวยสวยสวย
ตามมาบางตามมา
ทนมาน้องชายตอนนี้ออกมา
เขาเรียกมาเร็วหลบเข้ามาหลบเข้ามาหลบไปดิ
มาลามบอกพี่ข้างหน้าไม่ถึงนะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงข้างหน้ามันไม่ระเบิดมันต้องเผาจากข้างหน้าดิอาร์มสอง
ต้องคันขาวว่าคันขาวเผาอ่ะ
ต้องเผาเสร็จแล้วลงไหมไม่งั้นจะโดนด้วย
ใช่
จะออกไปไหนล่ะ
น้ำมันหายน้ำมันหมดลาเลย
น้ำมันมันแห้ง
เขาไม่เอาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เขาก็บอกว่าปล่อยเลยแรกหนึ่งดึงเหรอแบบนี้หนึ่งหนึ่งมาแบบนี้
ก็แลกไปดิ
ใกล้เคียงก็เต็มที่ก็เข้าตู้แค่นั้นแหละโดนจับอ่ะ
ไม่อย่ามาเคลียร์แค่โดนจับ
ใช่
ยังไงเขาก็รู้กันดีถ้าเขาเอามาสแกนเขานับหัวได้เลยนะอันนั้นเป็นหน้าที่ของมันตอนนี้คือหน้าที่ของเรา
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอียังอยู่เนาะ
ใครภาพตรงอ่ะลองจุดสีเหลืองให้หน่อยดิจุดไฟเผาสีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยสีเหลือง
เฮ้ยเป็นสีเหลืองคว่ำแล้วว่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ภาพมันไม่ตรงแล้วว่ะ
ปล่อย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 
เล่นไหนดีกว่า
ไปยุ่งกับมันยิ่งเลย
เฮ้ยเออระเบิดจากสีขาวพี่หลงอะเออระเบิดสีขาวแม่งเลยระเบิดแม่งหมดงานระเบิดอยู่แล้ว
เฮ้ยหลงเฮียภาพไม่ก็ไม่ตรงเลยหลงเราโดนรถทับ
พี่พี่ปล่อยเถอะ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 
ไปหลงเดี๋ยวไส้แตก
ลงมาลงมาครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อย่าเล่นพิเรนนะน้องๆอย่าเล่นพิเรนนะ
เฮ้ยได้อยู่แล้ว
เล่นพิเรน
เฮ้ยไหวใช่แบบนี้ไหว
ตอนนี้มันโดดติดนั่นน่ะต้องเข้าทางนี้ต้องเข้าวิ่งทางนี้เออ
อย่าเล่นพิเรนนะครับทุกคนไปปุ๊บซั่วไปแบบเกียร์เหงาแน่แหละดูจากลงแล้ว
ไม่เออ
เอาเชียว
มันวิ่งสวนขึ้นไปวะตอนแรก
ใจจังหวะมาได้พอดีจังหวะมันจังหวะเบิร์นแล้วเรายึกยักยึกยักพอดี
ใจร้อนใจร้อนนอนคุกนอน
เฮ้ยเขาเข้าแล้วว่ะรถถังมาแล้ว
โอ้โหไปนะยังไหวนะ
ปืนลูกซองยิงนะเว้ย
มา
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เออเข้าดิเข้าดิ
เข้ามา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 หมดเลยเข้ามาหมดเลย
มาดินรก
ไม่มีใครเล่นในลิฟต์เลย
ไม่ไม่ปล่อยบิลลี่เล่นจังหวะแรกก่อนบิลลี่เล่นจังหวะแรกนะเล่นจังหวะแรกนะพี่ลอกพี่ลอกนี้นะพี่ลอกนี้นะ
ได้ได้ได้
พี่ลอกนี้ให้พี่ลอกนี้ให้
เฮ้ยอย่าให้มันเลยข้อต่อดีนะมานะข้อเนี้ยข้อเนี้ย
ห้ามเลย
ห้ามเลยข้อต่อนี้
เพราะไม่งั้นมันจะยืนแล้วปาสโมกใส่เรายาว
เฮ้ยงั้นเราเล่นตรงบันไดด้วยไหม
ค่อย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 
เล่นได้เว้ย
มึงอย่าลืมมันมี smoke มันก็เข้าไม่ได้มันก็ติด smoke ตัวเองมึงต้องแลกแล้ว
เฮ้ยถ้าถ้าเรายืนบล็อกประตูไว้มันปา smoke ได้มันก็กันมาไม่ได้นี่บังประตูอ่ะ
เออลองต้องลอง
อย่าลองเหยียบเหยียบ
มันยิงลูกซองใส่ได้นะ
ๆมันยิงลูกซองประตูเปิดไอ้เตไอ้เซฟชัวร์
แต่ถ้ามึงยืนยืนดันมันดันเข้ามาเราดันออกมันมันจะไม่ได้บอลเลยลองลองคนนี้ลองดิ
ไม่ลองเหยียบเหยียบดิลอง
ลีนอะลีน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 
ไม่แล้ว
ลีนดิ
โดนยิงล้มทีนึงอ่ะใช่ป่ะมึงแดกยาเลยมึงอย่าเปลือง
เออ
อย่าเชื่อไม่เปลืองอย่าเปลืองเออแดกยาเลย
ล้มปุ๊บเม็ดหนึ่งเลยนะล้มปุ๊บเม็ดหนึ่งเลยนะ
การโดนจริงเนี่ยบอกเลย
หนึ่งล้มหนึ่งเม็ดเหรอ
เย้ย
ล้มปุ๊บกูเปิดกระเป๋ากูแดกเลยครับกูบอก
สองเม็ดไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูดื่มเลยเมื่อกี้ผมก็ได้แล้วเมื่อกี้ผมก็เปิดแดกสองเม็ดแล้ว
ใจเย็นนะตำรวจใจเย็นนะถือว่าที่ผมด่าไปผมหยอกเล่นละกัน
เออทุกอย่าง
ใช่ผมอ่ะหยอกเล่นได้ไหมแค่นั้นพอ
เออจับกันนะเลิกอ่ะ
อาจารย์ไม่ฟังเว้ย
ไอ้คืออะไรอาจารย์
ดูจังดูจังหวะดีๆด้วยดูจังหวะ
รู้สาเหตุทำไมลูกชายคนนี้เป็นเด็กเปรตเรียนไม่ดีเรียนไม่ดีครูเขารู้กันทุกอาณาเขต
ไม่มีอาจารย์กูเอาจริง
ขอตังค์ป้าไปเที่ยวปอยเปต
มึงไปเอาไอ้เชี่ยบังมาเดี๋ยวกูยอม
ยืนแซวสาวอยู่แถวตู้อาเขตทุกงานที่ทำไม่ว่างงาน
เฮ้ยมันเอาแล้วนะมันเอาแล้วนะเฮ้ยใจเย็นนะง่าย
เปิดดัน
เออเออเออจะยิงจะยิงเข้าไปเนี่ยกูตกใจนะไม่ใช่หรอก
มีบัตรผัดหรือเปล่า
อายุถึงเปล่าอายุถึงเปล่า
เติมบัตรครับ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้พวกยืนยืนจริงนี่กูว่ากินยาเอาไปเอาแม่งมาเพิ่มมาดีกว่ามั้งไอ้พวกยืนยิงเนี่ย
หนีหนีหนี
ลกลักแล้วตอนนี้กำลังเล็ง
ไม่เดี๋ยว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 ไอ้พวกยืนยิงคนเดียวเนี่ยมึงกินยาเอาไปเอาแม่งเลยสัส
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามา
เอาไอ้เหี้ยไปกันไงกันอ่ะ
เออประตูมันเป็น
เออไปแล้วกลับมาที่เดิมเดิมกลับที่เดิมเดิม
ประตูหลอนนะประตูหลอนนะ
ไอ้นรกไอ้ตำรวจนรก
ไม่เนี่ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกยืนยิงอ่ะมึงกินยาเดี๋ยวเอาไปเอามันก่อนเลยตัวนึงอ่ะมึงเข้ามาเพิ่มยืนยิงใช่ไหมสัตว์สดนักเอาแม่งเข้ามาเพิ่ม
เฮ้ยไอ้เรื่องเขียวอ่ะ
เสียงโคตรๆว่ะ
เอาความแมน
ข้างล่างอย่าลึกเกินนะข้างล่างอย่าลึกเกินนะเดี๋ยวผมจะเปิดเปิดเอ่อผมจะเปิดชาวตี้คอยสั่งนะอย่ารีบอย่าอย่าลึกเกินอย่าลึกเกินมาเล่นตรงนี้ก่อนได้เล่นตรงนี้ก่อนได้เล่นตรงที่ผมยืนเนี่ยมาตรงนี้มาเล่นตรงนี้โอเคเผื่อผมจะเอามาเพิ่มตอนมันยิงตรงทางเข้าอย่ามากอย่ามากกินปุ๊บเราออกสวนเลย
ได้ไปไหนเขาไม่ได้ด้วย
เข้าไม่ได้
จริงๆถ้าสมมติลงมา
เฮ้ยมันมาแล้วนะเออมาแล้วนะ
ไม่มันยืนยิงคนเดียวใช่ไหม
คุณเสียวหลังกันปะวะ
มันยืนยิงคนเดียวใช่ไหมมันยืนยิงคนเดียวใช่ไหม
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
มอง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 ไปเรื่อยมองไปเรื่อยรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันยืนยิงคนเดียวเดี๋ยวออกเอาแม่งเลย
เดี๋ยวมันตลก
เออให้แม่งยืนยิงไปให้แม่งยืนยิงไปเดี๋ยวออกไปเอาแม่งเลย
แม่งยิงเปล่ายิงรอดช่องประตูดิ
ไม่เข้ามาจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
อย่าดันตัวนะ
ประตูเข้ามา ประตูปิดอยู่ประตูปิดอยู่
ไอ้เอ้ย แม่งกูอยากเล่นแบบแขกนะจ๊ะ
ดูปิดอยู่ปิดอยู่ ปิดอยู่ยังปิดอยู่
มีคนถือกระบองมีคนถือกระบองนะ กุ๊ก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 
อยากโดนกระบองตีหัวอยากโดนกระบองตีหัว
เจ๊ก้าเมื่อกี้
เฮ้ยแต่ถ้าชุบคนข้างล่าง
แค่อยากจะรู้ถึงสาเหตุ
พี่ดูเวลาพี่ดูเวลา
พวกนี้มันเป็นเด็กเป็ด
นะเริ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ดีด้วยอย่าลืม ลุกขึ้นมามันไม่เจ็บ
เดี๋ยวพี่เล่นเองเดี๋ยวพี่เล่นให้เดี๋ยวพี่เล่นให้ตรงนั้นนะ
ไอ้พีจีเดินไปสี่คนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเลยถ้าเป็นตอนชุบมันเดินไปสี่คนพีจีอยู่แล้วสู้ไม่ได้ตอนชุบเดินไปสี่คนอะ
สี่คนลุมไว้จบ
ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่ได้ขอตังค์ใคร
ทำให้บัตรดูดิ
ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่ได้ขอตังค์ใคร
ทำให้บัตรดูดิดูก็รู้บัตรเข้าตู้ได้
อายุไม่ถึงไงอายุน้อย
ไปปุ๊บเจอพังงานกับทั้งสอนอ
เยี่ยแม่งยิงลูกตองซ้าหน้าสอนอ
เงินมีมามีไปเว้ยตู้
แม่งยิงไม่เอาใครเลยหัวอวกาศไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะ
อะไรอะ
อะไรเสีย
อย่าตกใจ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 
ไม่ทะลุดิไม่ทะลุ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 
อะ
ไอ้เหี้ย
ไม่แต่แกทะลุนะแต่แกทะลุพี่ฟ้าพี่ฟ้า
เล่
ค่อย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 ไปกินยากินยากินยาค่อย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 
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงเล่นของแรงใช่ไหมตำรวจแค่นั้น ทีหลังจะไม่เล่นด้วยแล้วนะ ไม่รักแล้วนะ
มีควันทะลุกำแพงเฉยเลย
เออ
ไม่อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็จะทะลุมาตรงนี้เชื่อเถอะ
ไม่ตรงนี้ต้องแดกยา
ค่อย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 
มุมนี้ต้องสู้เว้ยถ้ามุมนี้ต้องสู้เว้ยพี่
ตรงนี้ต้องสู้ข้อไหนสู้ข้อไหนสู้ยังไงข้อไหนต้องสู้
เดินผ่านแม่งเลย
มาดิลง
ไม่ข้อนี้ไอ้นี่ไอ้สมมติหมดเดินขึ้นกลับที่เดิมสมมติหมดต้องเดินขึ้น
จริงพี่มันเอาจริงแล้ว
เอาจริงเหรอ
ไอ้ตะกูเอาจริง
แล้ว
แดกแล้ววิ่งสวนอ่ะ
มึงต้องเดินขึ้นกลับที่เดิมเออมึงอย่าปล่อยให้มันกินพื้นที่ไปง่าย
กระแสไหมเคยเห็นน้ำสวนกระแสไหม
ไม่ถ้ามันปามามันทำไม่ได้สมมติหมดแล้วก็มีบังไป
อุ้ยเชี่ยแรงจะไว้สับพ่อ
แรงแรงอย่าอย่าแรงแรงแรง
มันตีกันเองกันเอง
ไอ้หนอนตำรวจ
ไม่มัน
เฮ้ยมันแทงกันได้ยินเสียง
เฮ้ยได้เสียงแทงกัน
ยาดิกินยาดิ
เฮ้ย
กินยา
อยากขึ้นไปเอาแม่งเลยอยากขึ้นไปเอาแม่งเลยพี่
สอง
แม่งเลย
ไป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 
เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
กินกับพ่ออะ
ถอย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 
อุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ถอย
เชี่ยจริงเลยยังได้โคตรเชี่ยเลยนะแต่ไอ้เชี่ยจริงคุยอะไรแต่แค่มาแทงกันพ่อเลย เย็นแม่มาแทงกันพ่อมาแทงกัน คุยเชี่ยจริงเลยสัตว์เนี้ย
ไม่มาตีกัน
มามามา
เฮ้ยมีคนโดนขี้มีคนโดนขี้มีคนโดนขี้แตกมีคนโดนขี้ผมแตกมีคนโดนขี้ผมแตก เฮ้ยมีคนโดนขี้ผมแตก จุดไม่เฉินผมจุดไม่เฉินมีตำรวจแตกมีตำรวจแตกขึ้นไปเอาคนนึงขึ้นไปเอาคนนึง
ไอ้ตำรวจนะรีบไปรีบไปเดี๋ยวไปข้างในรีบไปไป
เดี๋ยวค่อยปล้นก็ได้ขึ้นไปขึ้นไปลงอีกก็ได้
กูก็ชอบเลยแม่ เอามันเลยกูโคตรชอบพวกมึงเลยนะ
เป็นไง
กูเหี้ยจริงไอ้น้อง กล้าคุยกล้า โคตรเหี้ยเลยเหี้ยจริง พวกมึงหยุดทำเหี้ยกูรู้นะแต่แล้วกูรั่วเลยสัตว์เหี้ยจริง
กล้าออกมาดิต้องรีบออกมาเลยบอกให้
แบกกา
ก่อนแล้วเสียงมีดมาจากไหนอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเสียงมีดมาจากไหนอ่ะ
กล้า
น่าดิเสียงมีดมาจากไหนวะ
เออสภาเว้ยมีก็สภาเท่านั้นแหละ
ปั๊มเพื่อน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  เฮ้ยได้เพิ่มอีกคนอีกปั๊มปั๊ม ไม่ได้ช่วยกันจับแยกผมจับแยกจับแยกจับแยกหนึ่งสองสาม จับดึงจากมือผม เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งนี่ไม่ผมผมว่าจอนให้หลบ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 จอน
ไอ้เจมส์ปั๊มเสียงด้วย
จอนเดินจากกู เออสวย
ได้มาเพิ่มเหรอ
เออสามสามคนสามสามสามทั้งหมดเป็นสาม
สวย
ได้เป็นคิลเลอร์เพิ่มอีกสองขวดด้วยกูตำรวจรวยจัง
คนดูผมเวลาให้ผมหน่อยสิบสอง
ไม่เหรอ
สิบสองจุด
ใครหยิบปินโต
ศูนย์
ตำรวจรวยจัง
คนดูผมเวลาให้ผมหน่อยสิบสองมา
ไม่เหรอ
ไปกันไว้
มาเลยสัตว์แม่เสียเพิ่มไปเรื่อยไป เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ ไม่ต้องปรับตัวมันระบุตัวมึงได้อยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวปล่อยแม่งไป วันนี้กูจะแม่งหมดสอนอ
เออเอาดิ
ตัว ไม่ต้องปรับตัววันนี้กูจะเอาแม่งหมดสอนอจะไหวบังจะมามอบอ่ะไม่ต้องปรับตัว ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปเล่นได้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  ค่อยๆไปเล่นได้เล่นได้เล่นได้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูเล่นได้กูเล่นได้ปล่อยกู ปล่อยกูกูเล่นได้ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
ตรงนี้ต้องล้วงไป
เออปล่อยกูปล่อยกูกูเล่นได้กูเล่นได้ปล่อยกู
จังหวะนี้ได้ด้วยพี่
จังหวะเมื่อกี้หน้าหน้าล้วงจัดเลย
รอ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 เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
เราได้ตำรวจเพิ่มมาอีกหนึ่งเราได้ตำรวจเพิ่มมาอีกหนึ่ง
บัง ไอ้บังหลุด บังแคสบังแคส
บังแคสบังเก็บอ่ะ
สัมภาพตัดเมื่อกี้
ไอ้ตัวแรกอยู่ไหนไอ้ตัวแรกอยู่ไหน ตัวแรกคนไหนคนไหนตัวแรกคนไหนหัวเขียวนี่เหรอ
ตัวแรกแรกตัวใส่กอ
คนแรกตัวใส่เกาะไหนคนแต่เกาะอยู่ไหน
นี่ตรงมิเตอร์นี่ตรง
เฮ้ยไปดูไปดูตรงป่าทางเข้าไม่ต้องเข้ามาหมดไม่ต้องเข้ามาหมด
ไม่ต้องเข้ามาหมด
ไปดูป่าทางเข้าพี่เล่นให้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ไปเลยเข้าไปดูนู้น เอายืนกับพี่ไว้สองคน
เหมือนเราจะได้ตัวไอ้แคทด้วยอ่ะ
เออเอายืนไว้ยืนไว้พี่สองคนถือของไว้มันมีพีจี
สี่คนสี่คนสี่คน
ยืนไว้ยืนไว้
ใช้สี่คนใช้สี่
สี่คนยืนไว้เอาเข้ามานี่อีกคนมานี่เออเนี่ยยืนไว้ ถือจ่อไว้
ทำอะไรไม่ได้ซื้อมาทำอะไรไม่ได้
สี่ต่อสี่ family game เหรอ
เอาเดี๋ยวกูหกด้วยเอาแถมให้ เดี๋ยวพี่เองปล่อยยืนเฉยทุกคนยืนเฉยไว้เออยืนจ่อไว้ก็พอ ขยับไม่ได้แล้วมีพีจี จ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้เออพี่เองรอรอรอพี่จ่อไว้พี่เอง
อีกรอบ
อ้าวหยุดหยุดอยู่เฉยหลบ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 ทุกคนหลบ เออ
มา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 
ไม่ได้ถมไม่ได้ถมห้ามห้ามห้ามไม่ปัดห้ามเหรออ้าวดับ เออมาละ
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ไอ้ซัน
ถ้ามันปามามันก็ลงมาไม่ได้
มันปามามันลงไม่ได้มันปาไปลงไม่ได้
อืมเฮียเรายามนะบอกให้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
จับเฮียแต่ยามแต่ยามไล่เฮียนะบอกให้บอกก่อน
ไอ้ซันไอ้ซันอยู่ไหนวะ
ไปเล่นที่เดิมกลับเล่นที่เดิมพอแล้วกลับมาออกมา เล่นที่เดิมรอไฟเล่นที่เดิมรอไฟมันป่ามามันลงไม่ได้ ไม่โค้งนี้ไม่ให้นะโค้งนี้สู้สุดตัวนะไม่ปล่อยนะโค้งเนี้ย
ขอแค่พี่สั่ง
มองไว้มองไว้มองไว้โค้งนี้สู้สุดตัวไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไอ้แค่ได้ตำรวจช่วยแค่ได้ตำรวจช่วยตำรวจเร็ว
เตรียมกินนะเตรียมกินนะโค้งนี้ไม่ปล่อยนะ
ผมเปิดกระเป๋ารอแล้ว
เอาพื้นที่คืนนะเพื่อนล้มดึงเพื่อนเพื่อนล้มอุ้มเพื่อนกลับมาแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวขาปั๊มพี่ขาปั๊มก่อน
ใครมียาเทเซอร์บ้างวะไอ้เหี้ย
กูเหลือเม็ดเดียวอ่ะตอนนี้
พลาดไม่พอว่ะ
ได้เลยยังผมยังเหลืออีกสามสิบไม่ต้องห่วง
เออมีมีมีของมีของมีเติมได้เติมได้ อย่าปล่อยมันเล่นโค้งนี้
โทนี่ขอหน่อยอันนึงเลขสาม
พี่พี่อย่าเบียดพี่หาย
ปั๊มยาไปปั๊มยาหลงปั๊มยาไป
ไอ้ของเรามี
นิดเดียวนิดเดียว
มียากัน
ยึดคืนยึดคืนโค้งเฮียนี่ยึดคืน แลกกับแม่งเลยตรงบันไดอ่ะเฮ้ย
กูวิ่งโถมเลย
เฮ้ยถ้าตรงบันไดมันจะสู้สู้แม่งเลยตรงบันไดอ่ะ
มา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 
มายังยัง
ไอ้มันจะเอามันจะเอา
ปล่อยมัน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 มันไม่เข้ามันไม่เข้า
เบียดลูกซองก็เปล่า
ถ้ามันจะสู้ตรงบันไดกูสู้
มาอยู่มาอยู่นะ
สู้ให้หมด
ตัวนี้เอายากัน
ระวังยาขี้นะพี่บันไดได้เปรียบฝั่งนู้นนะ
เอาปะ
พี่เจ๋
มาแล้วบัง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 มาแล้ว
ระวังไอ้บิลลี่
ค่อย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 
ต้องฉีดยาจังหวะวิ่งสวนอ่ะ
โอเคโอเคโอเคมึงมึงพร้อมแล้วมึงเข้าหลังเลยก็ได้นะ เออเข้าเลยไม่ไม่รู้เหมือนกันนะมึงคุยกับเจนนี่แพทว่าไงอะ
หมดแล้ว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 
บังมาแล้วบังมาแล้ว
ของตรงนี้หมดแล้วของตรงนี้หมดแล้วเสียงดีเลย
ยังเหลือเหลือเหลือสามสิบ
ห้าเก้าหกสิบหกสิบหกสิบร้อยหนึ่งครับ เจ็ดห้าครับไอ้บิลลี่
หลงมีป่ะ
อย่างแง้มอย่างแง้มอย่างแง้ม
หลงวิปเปอร์นะหลงวิปเปอร์นะ
หกสิบครับเจ็ดสิบห้า
เอาวะจะเอาวะ
เอาเอาเอา
เอาอะไร
ได้หกเลยแค่นั้นละ
แดกแล้วใส่ปะห้าเก้าอันนี้
เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะ
เนี่ยมันอยู่ใกล้มาก
นะ
เนี่ยมันอยู่ใกล้มากตอนเนี้ย
เยอะ
คือเมื่อกี้กูได้สับทีหนึ่งเว้ย
มันอยู่หน้าประตู
ช่วยกูเออมันกูได้สับมันทีหนึ่ง
ไม่ต้องรีบให้ระวังโดนแก๊สไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโค้งนี้ไม่ให้มึงต้องมึงต้องเล่นกับมัน
ถ้าถ้าแม่คน